พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยเป็นมาตรการของภาครัฐที่ใช้บังคับกับเจ้าของรถทุกคนว่าที่จะต้องจัดทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพรบรถยนต์นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นแก่บุคคลที่ประสบภัยจากรถไม่ว่าจะเป็นคนขับคนที่นั่งโดยสารมาในรถ แล้วก็คนที่เดินตามท้องถนนทั่วไปที่ถูกรถชนค่าสินไหมทดแทนตามพรบรคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถก็คือเงินหรือค่าเสียหายที่บริษัทผู้รับประกันภัยรถยนต์การเกิดเหตุที่จะต้องจ่ายให้แก่ผู้ที่ประสบภัยจากรถโดยไม่ต้องพิสูจน์ก่อนว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวเนี่ยเรียกร้องเอาจากบริษัท ประกันภัยผู้รับประกันภัยรถยนต์คันที่เกิดเหตุผู้ที่มีสิทธิ์หรือว่าบุคคลที่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนคนแรกก็คือคนที่ขับรถการเกเรตคนที่สองก็คือผู้โดยสารที่นั่งมาในรถการเกเรตคนที่สามก็คือคนที่เดินตามท้องถนนแล้วถูกรถชนส่วนคนสุดท้ายก็คือทายาทของบุคคลที่เสียศูญเสียชีวิตหรือถึงแก่ความตายจากการเกิดอุบัติเหตุ ค่าสสนไหมยทดแทนตามภาวาคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยนะครับเราสามารถแยกเป็น2กรณีกรณีที่จะไม่ต้องพิสูจน์ว่าใครผิดใครถูกก็มีค่ารักษาพยาบาลในเบื้องต้น30,000บาทแล้วก็กรณีที่สูญเสียอายาวะหรือทุวบลภาพอย่างถาวรคือทำงานไม่ได้เลย35,000บครับกรณีที่พิสูจน์แล้วว่าไม่ผิด ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน80,000บาทในกรณีที่เสียอวัยะวะทุกพลภาพไม่สามารถทำงานได้ตลอดชีวิตสูงสุดไม่เกิน300,000กรณีเสียข้อมือข้อเท้า1ข้อ,ขอไม่เกิน200,000กรณีศูญย์เสียมือเท้า1ข้างไม่เกิน250,000กรณี ูญเสียมือเท้าทั้งสองข้างไม่เกิน5 0 0 0 0 0กรณีเสียชีวิตไม่เกิน5 0 0 0 0 0ค่าปลงศพไม่เกิน3 5 0 0 0ค่าขาดรายได้รายวันวันล,ละ200บาทไม่เกิน20วันก็เท่ากับ4 0 0 0บาทนอกจากนี้ค่าสินไหมทดแทนตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถดังกล่าวแยกจากประกันภัยภาคสมัครใจประกันชั้น1ถึงชั้น3นะครับ ถ้าสินไหมทดแทนดังกล่าวสามารถเบิกได้ถึงแม้ว่าผู้เสียหายไม่มีเงินจ่ายโรงพยาบาลก็สามารถเบิกจ่ายโดยตรงได้จากบริษัทผู้รับประกันภัย